จ้าห้าพระองค์
มาเที่ยววัดพระ
และคุณสุภาพสตรี
ธาตุผาซ่อนแก้วครับสวยงามมากๆครับ
ที่สวมกางเกงกระโปรง สั้นเหนือหัวเข่า หรือสวมเสื้อเปิดหัวไหล่ กรุณารับผ้าสวมทับ สวมคลุมร่างกายให้เรียบร้อย ก่อนเข้าบริเวณพระเจดีย์และพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ด้วยครับ สำหรับผู้ที่นำสัตว์เลี้ยงมา กรุณานำสัตว์เลี้ยงรอที่ด้านหน้า ไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าบริเวณพระเจดีย์หรือพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ
กล้องนี้มืด สีสวย
สวยงามครับ สวยงามครับ เห็นแล้วอยากแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวชมครับ แล้วจะชอบมากๆครับ เพราะว่าวิวสวยดี ดูครับวิวหน้าผา หน้าผา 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 ดูนะครับ ภูเขา